สวัสดีค่ะ วันอังคารพบกับคุณครูว่านะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องกลางคืนนั่นเอง กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว หยุด เมื่อได้ยินสัญญาณหยุดให้เด็กๆเคลื่อนไหวประกอบคำบรรยาย เกี่ยวกับการหากินของสัตว์ในเวลากลางคืน ค่ำคืนหนึ่ง อากาศหนาวเย็น ค้างคาวตัวหนึ่งบินไปบินมา บางครั้งก็บินช้า ไปเกาะบนต้นไม้ สอดส่ายสายตา มองหาผลไม้สุก เมื่อพบฝรั่งสุก จึงรีบบินอย่างรวดเร็ว ไปกัดกิน ผลไม้ฝรั่งสุกอย่างอร็ดอร่อย เมื่ออิ่มแล้วกลับบินกลับรังนอน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว เมื่อได้ยินสัญญาณหยุด ให้เด็กๆเคลื่อนไหวประกอบคำบรรยายนะครับ ค่ำคืนหนึ่ง อากาศหนาวเย็น ค้างคาวตัวหนึ่ง บินไปบินมา บางครั้งก็จะบินช้า บางครั้งก็จะบินเร็ว ไปเกาะอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่ง คอยสอดส่ายสายตา มองหาผลไม้สุก เมื่อพบผลไม้สุก จึงรีบบินไปอย่างรวดเร็ว เพื่อไปกัดกินผลไม้สุก อย่างอร็ดอร่อย เมื่อค้างคาวอิ่มแล้ว ก็จะบินกลับรังนอน
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา
กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูก็มีภาพกิจกรรมนะคะที่ทำในเวลากลางคืนนะคะ เช่น ภาพการนอนพักผ่อนนอนหลับนะคะ ต่อมา ภาพ การลอยกระทงนะคะ เป็นต้นนั่นเอง หลังจากที่เด็กๆดูภาพกลางคืนแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆเช่นเคยนะคะ จะเป็นคำถามอะไรนั้น ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ คำถามข้อที่1นะคะ เด็กๆบอกได้หรือไม่คะ ว่ากลางคืนมีลักษณะอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นมืดใช่ไหมคะ มองไม่เห็น แล้วก็มีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่2นะคะ เด็กๆจะรู้ได้อย่างไรคะว่าถึงเวลากลางคืนจะเป็นยังไงเอ่ยใช่แล้วค่ะ ท้องฟ้าก็จะมืดลงใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะเด็กๆ คำถามที่3นะคะ คนทำอะไรบ้างคะในเวลากลางคืน ใช่แล้วค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะนอนหลับพักผ่อนนะคะ เพราะไม่มีแสงสว่างนั่นเอง คำถามข้อที่4นะคะ เด็กๆบอกได้หรือไม่ว่านะคะ มีสัตว์ชนิดใดบ้างนะคะ ออกหากินในเวลากลางคืนคะใช่แล้วค่ะ ก็จะมีงู นกฮูก ค้างคาวเป็นต้นนะคะคำถามสุดท้ายคำถามข้อที่5นะคะ ในเวลากลางคืน ถ้าไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์ ไม่มีแสงจากหลอดไฟ เด็กๆนะคะ จะทำอย่างไรจึงจะมองเห็นนั่นเอง ใช่แล้วค่ะเด็กๆ จุดไฟ แล้วก็จุดเทียน จุดตะเกียงเป็นต้นนะคะเด็กๆ กลางคืนเป็นเวลาที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่นะคะ นอนหลับพักผ่อนเพราะไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ มีแสงเพียงเล็กน้อย จากดวงจันทร์และดวงดาว คนเราสามารถนะคะพบเห็นสัตว์เพียงบางชนิดเท่านั้นนะคะในเวลากลางคืน เช่น งู นกฮูก ค้างคาวนะคะ กิจกรรมที่คนเราทำในเวลากลางคืนก็คือ การพักผ่อนนอนหลับนะคะ ดูดาว ชมจันทร์นะคะ ลอยกระทง เป็นต้นนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพเวลากลางคืนตามจินตนาการ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำผลงานเสร็จเด็กๆอย่าลืมนะคะ ตั้งชื่อผลงานให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับคุณครูว่าได้ใหม่นะคะ ในกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย